เรียนลูกค้าผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ในนามบริษัทโตโยต้านครพนมจำกัด ยินดีต้อนรับคุณสถิต คำมงคุณเข้าสู่ครอบครัวโตโยต้านครพนมจำกัด ทางบริษัทรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้รับใช้ท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับใช้คุณสถิต คำมงคุณในโอกาสต่อๆไป ขอขอบคุณค่ะ
ออกนะครับไฟเลี้ยวครับ
อ่ะ
ไฟด้านขวาออกนะครับ
โอเค
โอเคครับ ไฟสูงออกนะครับ ไฟสูงนะครับ ไฟสูงออกนะครับ
ไฟสูง
ครับผม
โอเค
โอเค ไฟ แอล อี ดี ออกนะครับ ออกนะครับ
ออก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 
โอเคครับ เดี๋ยวเชิญด้านหลังครับพี่
ขั้นตอนนะครับเช็ครถ
ไฟท้ายออกนะครับ
ครับผม
ไฟฝั่งซ้ายออกนะครับ
โอเค
ครับ ไฟเบรกออกนะครับ
โอเค
ครับ ไฟฉุกเฉินออกนะครับ
โอเค
โอเคครับ อันนี้ก็คือการทำงานของรถสมบูรณ์แบบนะครับทั้งหน้าทั้งหลังโอเคนะครับเดี๋ยวเชิญข้างในครับ
ครับ ครับ ครับ
เชิญนี้เลยครับพี่อันนี้เลยครับ
นั่งนี่เลยบอก
ครับผม ครับ ครับ อ่า นะครับ ขออธิบายภายในนะครับ ขอเริ่มด้านข้างก่อนนะครับ ส่วนด้านข้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของประตูฝั่งคนขับนะครับ
ครับ
กระจกอ่าเลื่อนขึ้นเลื่อนลงของ Toyota รุ่น Leader นะครับ รุ่นนี้จะออโต้ทั้งสี่บานนะครับ
ครับ
แล้วก็ขยับมานะครับ ก็จะมีปุ่มล็อกกระจกนะครับไม่ให้เคลื่อนขึ้นเลื่อนลง
ครับ ครับ
ทั้งสี่บานนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นปุ่มที่ปลดล็อกกับล็อกประตูนะครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้ก็เป็นปุ่มเก็บกระจกนะครับ กระจกจะพับ
อ๋อพับหูครับ
ครับผม แล้วก็กดออกนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของปรับฟังก์ชันของกระจกซ้ายขวาว่าองศาที่เรามองว่าวิสัยทัศน์ได้หรือยังนะครับ ที่ลองดูฝั่งซ้ายนะครับด้านบนครับได้แล้วครับ
ครับครับครับ ขึ้นลงตรงไหนขึ้นลง
การขึ้นลงที่โยกตรงนี้นะครับลูกค้าจับโยกมันก็ได้ครับ
อ๋อ
อ่าครับเหมือนทั่วไปครับโอเคเนาะเรียบร้อยครับ
โอเคครับ ครับ
ขออนุญาตด้านนี้ครับ ด้านนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวลมยางนะครับ
ครับ
ลมยางมันก็จะมีล้อหน้าล้อหลังถูกไหมครับ
ครับ
ตัวนี้เขาจะให้เติมที่ สามสิบสาม ปอนด์ไอ้สามสิบสอง ปอนด์ด้านหน้าด้านหลังนะครับ
ครับ
ของ Toyota นะครับ
ตัวนี้สามสิบสองทั้งหมดเลยไอ้สองสองศูนย์อันนี้ไม่เกี่ยว
ใช่ครับ ไม่เกี่ยวครับ อันนี้คือ สามสิบสองที่เป็นตัวนี้นะครับ ด้านหลังนะครับโอเคนะครับเวลาเราเติมตามปั๊มนะครับ
อ๋อครับ ครับผมครับ
ต่อไปนะครับฝั่งเบาะนะครับเบาะไฟฟ้านะครับ
บอกไฟฟ้า
ตัวนี้ก็จะปรับได้นะครับ ได้หนึ่งนะครับ ได้สองนะครับผม
ครับ
ได้สามนะครับ
ครับ
ได้สี่นะครับ ได้ห้านะครับ ได้หกนะครับ
ครับ
ปรับได้หกทิศทางนะครับผมโอเคครับ
ครับผมครับ
ส่วนนี้ก็จะเป็นฝาน้ำมันนะครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้เป็นฝากระโปรงนะครับฝาน้ำมันจะอยู่ฝั่งขวาสุดเติมน้ำมันดีเซลเท่านั้นนะครับห้ามเติมเบนซิน
ครับ นั่น
ได้ทั้ง บี เจ็ด บี ยี่สิบ ขอให้เป็นดีเซลได้หมดครับ ส่วนตัวนี้ก็ตัว P แล้วมีสัญลักษณ์นะครับ ตัวนี้เป็นตัวปิดสัญญาณเซ็นเซอร์รอบคัน บางทีเราถอยมันจะดังติ๊ดติ๊ดติ๊ดบางทีเราไม่ต้องการเสียงแล้วก็ปิดตรงนี้
ถ้าไฟไม่แสดงแสดงว่าปิด
แสดงว่าการทำงานไม่ได้ทำงานนะครับผมแล้วปกติสตาร์ทปุ๊บมันก็จะเปิดอัตโนมัติให้
ครับ
อ่ะตัวนี้นะครับฝากระโปรงหน้าในตัวนี้เช็คเข้าศูนย์บริการอะไรน้องทางช่างเขาอยู่เช็คให้อยู่แล้วนะครับ
ครับครับ
ต่อไปนะครับตัวนี้เป็น push start นะครับกดสตาร์ทรถ
ครับ
การสตาร์ทรถทุกครั้งนะครับ toyota นะครับตัวนี้นะครับต้องเหยียบเบรกถึงจะสตาร์ทได้คุณลูกค้าขอ
ครับ
อ่าและสตาร์ทนะครับขออนุญาตนะครับ อันนี้การเร่งครับเบรกครับอ่าแล้วกุญแจจะอยู่ในตัว
กี่เมตรได้กี่เมตร
อ่าอย่างนี้ ตัวนี้ระยะ หกสิบ ครับบริเวณรถได้เลยครับผมกุญแจวางตรงไหนก็ได้ครับโอเคเนาะ ครับขออนุญาตขออนุญาต ครับ อ่ะต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือสตาร์ทเสร็จปุ๊บนะครับ ตัวนี้นะครับ หน้าจอจะขึ้นมาประมาณนี้ครับ อันนี้ก็คือฟังก์ชันของหน้าจอนะครับ ก็จะมีอ่าเริ่มตั้งแต่ศูนย์ถึงสองร้อยอันนี้คือความเร็ว
ครับ
ด้านล่างนะครับ อี เอฟ ก็คือน้ำมันที่เราเติมนะครับ ก็จะมีเข็มให้อยู่ ถ้าเกิดน้ำมันหมดจะขึ้นเป็นสีส้มนะครับ ตรงหน้าจอนะครับผมนะครับ
น้ำมันเจ็ดสิบลิตร
อ่า ตัวนี้ประมาณเจ็ดสิบลิตรครับ แล้วก็ตัวนี้ belt นะครับ ไม่ใส่มันจะลุกขึ้นกระดิ่ง
ครับ
สัญญาณเตือนนะครับครับ ส่วนตัวนี้นะครับ ขออนุญาตให้แกะออกรถใหม่นะครับไม่ได้ใช้ตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันสถานะหน้าจอว่าเราใส่เกียร์อะไรนะครับ P R N D นะครับ ส่วนสถานะตัวนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันตรงหน้าจอที่เขาปรับมาให้นะครับ เราเลือกโหมดได้สี่โหมดนะครับ สอง สาม สี่นะครับ แล้วว่าเราจะเอาสถานะไหนนะครับ ส่วนมากเราจะตั้งเป็นเฉลี่ยน้ำมัน หรือสถานะลักษณะเหมือน เสียงนะครับ หรือลักษณะเป็นตัวสัญลักษณ์ว่ารถทำอะไรอยู่ตัวนี้ก็ได้
อันอันอันที่ขึ้นสายลักษณ์นี่ไม่ไม่ได้ผิดปกติ
ไม่ผิดปกติครับ ฟังก์ชันเขาตั้งมาแบบนี้ครับ
ครับ
ตัวนี้รถ โอ ดี โอ ก็คือ การวิ่งของรถตั้งแต่ออกโรงงานมาวิ่งได้แค่ สิบสอง กิโลเป็นรถใหม่ป้ายแดงนะครับผม
ครับ
ไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาคุณลูกค้าก็ใช้ฝั่งนี้ครับ
ครับ
เหมือนรถทั่วไป แล้วก็จะมีทั้งหมดอยู่สามไฟ
ครับ
นะครับ ก็จะมีออโต้นะครับ นะครับ ไฟหรี่นะครับหรือไฟตัดหมอกนะครับ
ครับ
อ่า ไฟหรี่นะครับ ตัวทีอันนี้ไฟใหญ่ครับ ครับ มีทั้งหมดสามไฟนะครับ
ครับ
นะครับ อันนี้ก็คือไฟออโต้นะครับ จะเปิดอัตโนมัตินะครับ อันนี้ก็คือไฟตอนหัวค่ำนะครับ อันนี้คือไฟใหญ่
ครับ
นะครับ ถามว่าใช้ตัวไหนก็คือใช้เป็นตัวออโต้นะครับ
ครับ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของไฟตัดหมอกนะครับ จะใช้ในหมอกลงเยอะนะครับ ไม่ใช้ก็ปิดนะครับ โอเค ฟังก์ชันฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นฟังก์ชันในเรื่องของหน้าจอของตัวนี้นะครับ
ครับ
นะครับ ฟังก์ชันของตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือจะเป็นฟังก์ชันของหน้าจอแล้วก็เลื่อนนะครับ ตัวนี้ก็เลื่อนมาเลื่อนไปนะครับ โอเคนะครับ
อ๋อ ตัวนี้อะไรเนี่ย
อ่า ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือจะเป็นฟังก์ชันในเรื่องของตัว อ่า กลับหน้าจอใหม่นะครับผมใช้ตัวนี้ครับผม
ครับ
โอเคนะครับ ฝั่งนี้นะครับก็ในเรื่องของฝั่งโน้นเดี๋ยวผมอธิบายด้านโน้นนะครับ
ครับ
ส่วนนี้แตรจะอยู่ตรงนี้นะครับ
ครับครับ
พวงมาลัยนะครับ ปรับได้กี่ทิศทาง ตัวล็อกอยู่ด้านล่างนะครับจะอยู่นี่ ตัวนี้นะครับกดตัวนี้ลงไปนะครับ
กดลงแล้วกดขึ้น
กดลงครับตัวนี้ ครับลองกดขึ้นลงดูครับอ่า พวงมาลัยนะครับปรับได้
อ๋อ
อ่าปรับได้สองทิศทางขึ้นลงแค่นั้นครับ โอเคแล้วก็ดึงขึ้นครับประมาณนี้ครับ โอเคนะครับต่อไปนะครับ paddle shift การเปลี่ยนเกียร์
เปลี่ยนเกียร์ตรงไหนตรงนี้เหรอ
ตัวนี้จะเปลี่ยนเกียร์ได้สองที่นะครับก็คือที่ตัวกระปุกเกียร์กับตัวพวงมาลัย paddle shift นี่ก็คือบวกนะครับบวกกับลบ นะครับตัวนี้ก็คือเราวิ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่ใช้ตัวนี้ได้เลยกดตรงนี้ได้บวกก็คือเพิ่ม ลบก็คือลดลงนะครับ
เกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่หมายถึงว่าจะ
หมายความว่าเราไม่ต้องใส่เกียร์รอรอบของ toyota ทำงานเราเลือกที่พวงมาลัยเลยปกติออโต้ต้องรอรอบ boost ขึ้น
อ่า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 
แต่ตัวนี้คุณลูกค้าเข้าได้เลยนะครับกด
แต่พอพอพอเราปล่อยแล้วมันก็จะไปออโต้
อ่าปล่อยแล้วมันก็ทำงานอัตโนมัติอัตโนมัติเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเกียร์มันจะเข้าเร็วขึ้น
อ๋ออ๋อครับ พอจะออกตัวอะไรนะนะ
ใช่ ใช่ครับมันจะเร็วกว่าตัวโน้นครับเพราะว่าเขาทำคิวอ่าการทำงานอยู่สองระบบคือออโต้กับระบบ
ครับ
manual ในคันเดียวกัน
อ่าครับครับ
โอเคเนาะเดี๋ยวผมขออนุญาตไปฝั่งโน้นนะครับ
ครับ ครับผมครับ
ด้านนี้นะครับ อ่าขออนุญาตตัวนี้นะฮะนี่ปัดน้ำฝนนะครับ
ครับผม
ปัดน้ำฝนก็ผลักลงนะครับสาม step นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ฉีดน้ำมาหาตัวเรากับก้านมาหาพวงมาลัยส่วนตัวนี้ก็จะมีด้านหลังให้ด้วยนะครับหมุนตัวนี้นะครับ
ครับ ครับ อ่า
กระจกหลังใช่ครับตัวนี้นะครับต่อมานะครับในเรื่องของตัว
ครับผม
ด้านนี้ก็จะเป็น ศูนย์ถึงหกพันรอบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นเข็มรอบ มันจะประสานกันกับความเร็วกับรอบนะครับว่าความเร็วรอบที่เท่าไหร่ไม่ว่าหนึ่งร้อยยี่สิบความเร็วรอบอยู่ที่เท่าไหร่อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ความร้อนนะครับ ซี เอช นะครับตัวนี้ก็คือความร้อนของถัง
ครับ ฟูไฮ
กูไฮถ้าเกิดเข็มไมล์ขึ้นมาไฮเป็นปกติก็ต้องเข้าศูนย์เช็คศูนย์นะครับ P ก็สถานะของ
ครับผม
ตัวเบรกมือนะครับ
อ่าครับ
โอเคฝั่งนี้ก็โอเคแล้ว
ครับ
ด้านนี้นะครับก็จะเป็นฟังก์ชันตัวเดียวกันในเรื่องของตัวเพิ่มเสียงลดเสียงฝั่งนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตเซตหน้าจอให้ก่อนนะครับ
ระบบสัมผัส
ใช่ครับ อันนี้ก็คือใช้งานได้ปกตินะครับ
ครับ
อ่า เอฟ เอ็ม
นี่สแกน
ต้ายันมาฮอนด้าราคาพอฟังได้
ครับสแกนอัตโนมัติครับอันนี้ก็คือ
เจ้าเอาอยู่ใส่เขา
ในในตัวนั้น
ฟัง
เป็นตาไปซื้อ
สแกน
ฟังก์ชันของตัว
แน่ พี่น้องชาว
สแกนเมื่อกี้เกิด
นี้เนี่ย
นครพนมฝั่งไทยซ้าย
ตัวไหนพี่
อ่าเดี๋ยวพี
มือไปทางฝั่งลาวผู้ใดก็เว้าอยู่ร้านสามัคคี
่คิดอะไรไม่ออกให้กดรูป home นะครับ
ครับ
เกษตรกุลการนครพนม
นะครับอันนี้คือ home มาเสร็จปุ๊บจะเป็นวิทยุที่ที่เราตั้งไว้อยู่
มีครบเครื่องเรื่องการเกษตรว่าสันว่า
ครับ
อีหลีบ่เท่าเงินขายข้าวขายยางเต็มถุงส่งค่อยอยู่ตอนนี้ค่อยสิไปซื้ออะไร
แต่ถ้าบอกว่าเอ๊ะอยากเข้าอีกแล้วก็กดเมนูครับ มันก็จะขึ้นมาแอปทั้งหมดอยู่ห้าแอป
อ่าอ่า
มาแปลงรถเกี่ยวข้าวเขาระเบิดรถไถนาข่อยกะห้าง
ตัวที่เราฟังวิทยุก็คือเข้ารูปเขียน C เขียนสับ
เครื่องสูบน้ำข่อย
ครับ
นะครับ มันก็จะมีโหมดให้เลือกครับ
กะเพคำว่าร้านสามัคคีเกษตรคนการนครพนมมีเบิดทุกอย่างอีหลีก็ไปหมองนี่ละได้ยิน
ครับ นะครับ โหมดเอฟเอ็ม
ครับ
เขาว่าอยู่ร้านเพิ่นมีเครื่อง
โหมดเอ เอ็ม
ครับ
สูบน้ำเบนซินสิ่ง
โหมดบลูทูธ
ครับ
สยามประหยัด
โหมด Memory Card นะครับ แต่นี่เราไม่ได้ใส่นะครับ
อืม ครับครับ
นะครับ โอเคครับ
แล้วเรา
อันนี้ก็คือเราใช้ตัวโหมดวิทยุตอนนี้
เมื่อกี้เมื่อกี้เราจะสแกนหาอัตโนมัติ
อ่า มันขึ้นมาแบบนี้ครับเห็นไหม
เอากดสแกนใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ครับ
กดนี้เลยก็ได้
โอเค
กลับมาด้านหลังดึง
ปันนะมองดูมันเป็นอย่างนั้นนี่นะ
โอเคเนาะ โอเคครับ อ่าต่อไปนะครับ
เออ เอาซะมั่งเลยที่เช่นนั้น
ผมขออนุญาตตัวด้านบนก่อนนี่ฟังก์ชันของไฟฉุกเฉินนะครับ
ทำดูโลกดีมาเท่าไหร่ โลกมันไม่ดีเท่ากัน
ครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของเปิดแอร์ปิดแอร์ตรงนี้นะครับ
เราเอาซะบ้าง นี่มันยังน้อยไปนะ
ครับครับ
มันเป็นช่องแอร์นะครับ
ถึงเวลามันจะออก
อ่าครับ
อันนี้คือปิดและเปิดนะครับ
เวลามันออก
ครับ
โอเค
นี่น้อยไปนะ
นะครับ ต่อไปนะครับ ตัวนี้นะครับฟังก์ชันตัวนี้กับตัวนี้มันจะประสานกันเชื่อมเพิ่มเสียงครับ
หลับหูหลับตายอตัวเอง ไอ้คนตาบอด หลับหูหลับตายอ
อ๋อเพิ่มที่พวง
ลดเสียง
ชนต้นไม้
มาลัย
ใช่ที่พวงมาลัยนะครับ
ต้นเขาให้เขาดู
ครับ
ส่วนตัวนี้นะครับก็คือเป็นฟังก์ชันที่เคลื่อนขึ้นและลงในกรณีสถานีวิทยุ
ยอตัวเองนั่นบอดนั่นก็เห็น
เวลาเราไม่ต้องกดที่จอ
ครับ
นะครับ กดกลับแบบนี้ครับ มันก็จะวิ่งกลับ โอเคเนาะ
ดูความโอ้อวดของตัวเอง
ครับ
ครับผมส่วนตัวนี้นะครับก็คือฟังก์ชันในกรณีที่เราขณะขับรถ
ด้วยไม่เห็นจริง
เราไม่ต้องเปลี่ยนโหมดที่โหมด มันจะมี เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม Bluetooth Memory Card นะครับ กดตรงนี้นะครับ
ตาบอดด้วย
นะครับ
ชนนั่นชนนี้
สถานีนะครับ เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม ครับ เพราะว่าตัวนี้เรามีแค่คลื่นสถานี
เขาเขาอาจจะจับ
เราไม่ได้ต่อบลูทูธไว้ถ้าต่อ
เออ คนตาดี
ครับ
บลูทูธเสร็จปุ๊บมันจะเข้าเดี๋ยวผมเชื่อมให้
ดี ไอ้นั่นมัน หัวมันชนต้นไม้ตาบอดมาคือ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นรับโทรศัพท์วางโทรศัพท์รับโทรศัพท์โทรเข้าโทรออกผ่านโทรศัพท์บลูทูธในเครื่องเสียงรถยนต์
มันถือเป็นของวิเศษเข้าใจไหมคนตาดีดี
นะครับ โอเคเนาะแตรนะครับ
เรา เนี่ย
ครับ
ทางด้านพิจารณาสำหรับพระ
อ่ะต่อไปนะครับในเรื่องของจอนะครับผมขออนุญาตมือถือพี่เดี๋ยวผมเซตหน้าจอให้แล้วก็เชื่อมบลูทูธให้ครับ
การแนะนำสั่งสอน เราเป็นตอนที่เราช่วยชาติชอบคิดจะ
พี่จอนเจ
อ่าเปิดไว้เลยก็ได้ครับ
เข้าไปจำวัด
โทรไลน์รับได้ไหม
อ่าถามว่าไลน์รับได้ไหม รับได้ครับ รับได้ครับ อ่า เป็นรายชื่อนะครับ ขึ้นมานะครับ ตัวนี้ยังเปิดกล้องอยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
เพราะว่าตัวนี้เวลามันลิงก์ครับ ตัวนี้ข้อมูลรายชื่อของลูกค้าก็จะมาขึ้นตรงนี้หมด
จะขึ้นมา
ตัวนี้ยังเปิดกล้องอยู่
โอเคครับเข้าใจแล้ว
โอเคครับ ครับ มันก็จะขึ้นตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกให้ครับ โอเคเนาะ
เราก็เลือกโทรเลย
ลบโทรได้เลยรายชื่อก็จะวิ่งขึ้นมาตรงนี้ครับ
ครับ ครับมันจะขึ้นกันโอเค
วิ่งหากันเลยครับ ครับ ระบบข้อความก็จะเข้ามา ระบบระบบเข้าโทรออกก็จะขึ้นมาตรงนี้
ครับ
โอเค ตรงนี้หลักๆอ่า
ถ้าเราไม่อยากใช้คือเราปิดบลูทูธก็จบ
ถ้าเกิดเราไม่ใช้ก็ปิดบลูทูธที่โทรศัพท์ก็จบครับโอเคเนาะตามนั้นครับโอเค
โอเค ครับครับ
เรียบร้อยครับ ตัวนี้ก็มีแค่นี้หลักๆ ใช้เครื่องเสียง เครื่องเสียงก็คือมีวิทยุกับบลูทูธแค่นั้นครับ
ครับ
อ่ะ ต่อมานะครับ ด้านล่างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของแอร์ครับ
ครับ
อ่า แอร์ตัวนี้ก็คือจะปรับแยกโซนก็ได้ หรือปรับครั้งเดียวก็ได้ อันนี้คือแยกโซนใครโซนมันครับ
นี่นี่
อ่า ใช่ครับ อันนี้คือโซนใครโซนมัน
อ๋อครับ
อันนี้ยี่สิบสอง อันนี้ยี่สิบห้าของฝั่งใครฝั่ง หรือจะปรับเป็น auto ก็ได้
ครับเท่ากัน
นะครับ เท่ากันครับ ถ้าปรับเป็น
ครับ
auto ก็เท่ากันหมดเลย ยี่สิบห้า แบบนี้นะครับ
ครับ
ครับ แบบนี้เลยนะครับ
ถ้าจะปรับถ้าปรับให้มันกดไหมกดไม่ต้องกด
กดกดให้เป็น Duo ครับ
อ๋อดูโอ
โอเค ฉะนั้นถ้า Duo ไม่ขึ้นแสดงว่าเหมือนกันครับ
ครับผม
โอเคครับ นี่ก็คือเป็นแอร์ครับของพัดลมนะ
พัดลม คร
โอเคเนาะประมาณนี้
ตัวตัวหลังตัวหลัง
อ่าตัวหลังก็คือเขาจะบอกคืนหลังครับตัวนี้ครับตรงนี้ต้องขึ้นสีเขียว
เขาแยกเหรอ เขากด อ๋อ
ถ้าไม่มีคนนั่งหลังก็ไม่ต้องกดตรงนี้ถ้าเกิดมีนั่งหลังต้องกดตรงนี้แอร์ทำงาน
ครับ ครับผม
โอเคเนาะด้านล่างนะครับเสียบ ยู เอส บี นะครับตัวนี้ power outlet นะครับ ส่วนด้านล่างก็ไม่มีอะไรสวมแก้วนะครับตัวนี้ก็รองรับ อ่า Wi-Fi เชื่อมต่อมือถือไร้สายสำหรับตัวที่เป็นตัวร้านที่อ่าตัวท็อป
อืม
ที่เป็น
อ่าครับครับ
ครับตัวนี้จะใช้งานไม่ได้ส่วนตัวนี้ครับก็จะเป็น พี อาร์ เอ็น ดี ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของสถานะของอ่ารถนะครับไม่มีอะไรตัวนี้ power mode ก็คือเร่งแซง อ่าคุณลูก
เร่งแซง
อ่าคุณลูกค้ากดปุ๊บมันจะขึ้นโชว์ที่จอนะครับ พี ดับเบิลยู อี ก็คือใช้ในกรณีที่เราจะวิ่งแซงรถด้านขวากลัวไม่พ้นขีดอันตราย
แล้วพอพอกดตัวนี้แล้วเราเหยียบเหยียบเหยียบคันเร่งเลย
อ่าถ้าเกี่ยวตัวนี้ปุ๊บแตะคันเร่งรถจะวิ่งวุบขึ้นทันทีเลยครับเพิ่มเป็นแรงแซงสองเท่าของของรถครับ
ครับ ไม่เกี่ยวกับสองอันนี้
อ่าตัวนี้มันจะขึ้นที่หน้าจอโชว์ให้ว่าเป็น พี ดับเบิลยู อาร์ นะครับขออนุญาตนะครับ
ครับครับครับเห็นแล้วเห็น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 
อ่าพอมันจะอ่าเห็นไหมครับโอเคครับถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้ก็ปิดเพราะมันจะเปลืองน้ำมันในกรณีที่ต้องใช้เร่งแซงเท่านั้นนะครับ
อ่าอ่าครับ ครับ
ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่าป้องกันการลื่นไถลของรถไม่ต้องปิดนะครับทรงตัวของรถเข้าโค้งออกโค้งนะครับ ตัวนี้ Eco Mode ในกรณีที่ขับประหยัดน้ำมันนะครับขี่ทางไกลอย่างเงี้ย
ครับ ไม่เกินเก้าสิบ
ต้องการกดไม่เกินร้อยยี่สิบ ร้อยนี่มันก็จะทำงานประหยัดน้ำมันครับตัวนี้เองอัตโนมัติครับตัวนี้โอเคเนาะ
เอง เดี๋ยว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 ขออนุญาตขออนุญาตถามตัวนี้ที่ผมจะเพิ่มความเร่งในตัวนี้ในกรณีไหน
ครับตัวไหนครับ อ่าเดี๋ยวผม อ่าเดี๋ยวผมจะ
กับมันต่างกับตัวนี้ยังไง
อ่าตัวนี้นะครับ Paddle Shift ก็คือเป็นเรื่องของเกียร์ไม่เกี่ยวกับตัวนี้นะครับ Paddle Shift ก็คือลูกค้าต้องการเปลี่ยนเกียร์เช่นคุณลูกค้าลงเขาต้องการวิ่งเกียร์สามตลอดก็เปลี่ยน Paddle Shift ได้เลย
โอ้มันไม่มี L ไม่มี
มันตัวนี้มันเลือกไม่ได้
อ่าตัวนี้มันไม่มีโลหนึ่งโลสองโลสาม
ใช่ครับโอเคเนาะ
ครับ
ครับคือว่าเข้าใจแล้วผ่านนะครับส่วนอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรเนาะ
ครับ
ข้างบนก็จะเป็นใส่แว่นตานะครับผมส่วนนี้ก็เป็นไฟครับโอเคเนาะครับ
ครับ
นี่ก็ไม่มีอะไรประมาณนี้ครับ
ถุงลมมันกี่จุดกันเมื่อกี้
อ่าถุงลมทั้งหมดเจ็ดครับตรงหัวเข่าจุดหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับเปิดไฟนะครับ
ครับ ครับ
โอเคประมาณนี้แต่คุณลูกค้าขับได้อยู่แล้วอีกนิดนึงครับจะมี
ครับ
cool box นะครับตัวนี้ ช่องเก็บความเย็นเช่นพวกโค้กเป๊ปซี่คุณลูกค้าใส่ตัวนี้ได้เลยนะครับเดินทางไกลสามารถกินน้ำเย็นๆได้เลย
อ่าครับ
อ่าโอเคครับ
หมายความว่าเก็บความเย็นไม่ใช่ว่าทำความเย็น
เก็บความเย็นครับไม่ใช่ทำความเย็นครับ
โอเคโอเค
โอเคครับเดี๋ยวเชิญข้างล่างนิดหนึ่งเรียนนิดเดียวครับ
อ่า
อ่านะครับตัวนี้ก็จะมีปุ่มล็อกเด็กนะครับ ไปรับลูกรับหลานก็สามารถล็อกได้เปิดประตูได้เฉพาะข้างนอกข้างในเปิดไม่ได้นะครับในกรณีที่ว่าเอ้ยทำไมเปิดประตูข้างในไม่ได้อาจจะมีล็อกตรงนี้ขึ้นมา
อ่า
ครับอันนี้คือปกติอันนี้คือล็อก
ให้เด็กเปิดไม่ได้
ใช่ในกรณีที่ไปรับลูกจากโรงเรียน
อ่าอ่า
ที่ไปซื้อของข้างล่างอย่างเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
ล็อกตรงนี้ไว้นะครับใช่
ล็อกตัวนี้เราเราเปิดได้อย่างเดียว
เปิดได้เฉพาะฝั่งลงฝั่งเดียวครับฝั่งนี้เปิดได้เฉพาะข้างนอกข้างในเปิดไม่ได้
โอเค ครับ
อ่ะครับเบาะนะครับที่ใช้งานนะครับตรงนี้นะครับ เปิดตรงนี้ปุ๊บ เปิดขึ้นได้เลยนะครับ อ่าโอเคเนาะ โอเคครับ ที่นี้ ทำให้ก็โอเคตัวนี้เลื่อนได้นิดหนึ่งนะครับ
ครับ
โอเคแอร์นะครับก็จะมี ไฟขึ้นมาแบบนี้นะครับ ตัวปรับแอร์โลขึ้นลงนะครับต้องเปิดตัวนั้นก่อนนะครับตัวนี้จะเร่งพัดลมนะครับ
ตัวนี้ปั๊บ
ส่วนด้านนี้ก็จะเป็นในเรื่องของตัวเสียบไฟบ้านได้เลยนะครับเสียบพวกโน้ตบุ๊กอะไรได้เลยทางไกลๆครับตัวนี้
โอ้ครับครับครับ
power outlet เนาะโอเคครับด้านหลังนิดหนึ่งครับ อ่าตัวนี้นะครับ การเก็บเบาะด้านหลังนะครับ คุณลูกค้าจะอย่างนี้นะครับ แล้วก็สามารถเก็บได้เลย นี้นะครับ
โอเค
ครับทั้งสองฝั่งนะครับ ส่วนด้านนี้ก็จะมีที่เสียบนะครับเหมือนกันนะครับ ด้านนี้มีที่เสียบให้เบาะนี้ได้เลยในกรณีที่เราไม่มีของไม่อะไรที่ใหญ่ใส่ครับ โอเค โอเคประมาณนี้ครับ ส่วนนี้ก็ปิดลงมาก็ตัวนี้จะเป็นตัว G ปิดเบาๆนะครับ โอเคครับประมาณนี้เรียบร้อยครับ
เรียบร้อย
เดี๋ยวส่งมอบเลยครับ
โอเค ครับ โอเค
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัว toyota เพิ่มอีกคันแต่เช้านะครับสำหรับ Fortuner สีดำวันนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับ
โตโยต้านครพนมนะครับขอสอบถามคุณลูกค้านะครับ ทำไมถึงมาซื้อรถที่โตโยต้านครพนมสำนักงานใหญ่ของเราครับประทับใจบริษัทโตโยต้าตรงไหนครับ
อ๋อพอดีมี อ่าคนแนะนำให้ครับ มีคนมาแนะนำว่าโตโยต้านครพนม ก็เป็นอ่าเซลล์ที่ ใส่ใจลูกค้าครับก็เลยตัดสินใจมาครับผม
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับครับผม แล้วทำไมถึงตัดสินใจซื้อรถนะครับ Fortuner นะครับ Leader นะครับรุ่น G รุ่นนี้ตัวใหม่ล่าสุดชอบหรือประทับใจรุ่นนี้ตรงไหนครับ
อ๋ออันนี้พอดีพอดีที่บ้านก็มีรถอยู่แล้วแต่ว่ามันไม่พอนั่ง
อ๋อครับผม
นะครับเพราะว่าต้องเป็นรถครอบครัวอีกคันหนึ่ง
ครับครับผมถ้าเกิดมีเพื่อนนะครับหรือญาติได้ข่าวจะออกรถนะครับจะแนะนำมาซื้อรถที่โตโยต้านครพนมของเราไหมครับ
อ๋อแน่นอนครับตรงนี้บริบริการประทับใจเดี๋ยวผมก็จะถ้ามีก็จะแนะนำมาอีกครับผม
ขอบคุณครับสุดท้ายนะครับขอสามคำให้กับโตโยต้าหน่อยครับ
โตโยต้านครพนมเยี่ยมที่สุดครับผม
ขอบคุณครับ